สวัสดีค่ะกลับมาพบกับกุ๊กนะคะในช่อง chada chalida วันนี้นะคะ เราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ จะแต่งลุคต้อนรับวาเลนไทน์เป็นอาหมวยรับวาเลนไทน์เลยนะคะ แต่งง่ายๆมากๆเลยค่ะ แต่งยังไงนั้นตามไปดูกันเลยบายยา ขั้นตอนแรกของเรานะคะ ก็เตรียมผิวนะคะ ทาบำรุงแล้วก็ทากันแดดให้เรียบร้อยเลยค่ะ ต่อมานะคะเรามาลง cushion ค่ะ วันนี้ใช้เป็น cushion นะคะ แล้วก็พับ cushion ลงค่ะ ลงให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมลงคอด้วยนะ ต่อมาของเรานะคะ เป็นงานคิ้วนะคะ วันนี้ใช้แบบฝุ่นนะคะ แล้วก็ใช้สีเข้มค่ะ วาดโครงก่อนนะคะ แล้วก็ใช้สีอ่อนค่ะ เติมช่วงหัวนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายของคิ้วก็คือใช้แป้งค่ะ ปัดนะคะ ทำเหมือนกันอีกข้างนึงเลยค่ะ ต่อมานะคะ งานตานะคะ วันนี้เราลงสีแดงนะคะ ลงให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ แล้วก็มาข้างล่างด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ใช้สีน้ำตาลค่ะ คัดเบ้านะคะ คัดอ่อนๆนะคะ และใช้ glitter นะคะ เติมตรงกลางเลยค่ะ อย่าลืมเติมข้างล่างด้วยนะคะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลค่ะ ใช้หัวตัดนะคะ กรีดเหมือนอายไลเนอร์เลยค่ะ ทำให้มันดู soft ลงนะคะ และต่อมาเรามาเขียนอายไลเนอร์กันค่ะ วันนี้นะคะอยากได้เป็นเฉียวๆนะคะ แล้วก็ตวัดหางขึ้นไปหน่อยนะคะ แล้วก็กรีดให้ชิดขอบตาเลยค่ะ ไม่ต้องทำเส้นใหญ่นะคะ เส้นเล็กๆ และงานขนตาของเรานะคะ ก็ปัดขนตาเลยจ้า ขนตานะคะ กุ๊กจะปัดด้วยกัน2รอบด้วยกันนะคะ อย่าลืมปัดขนตาล่างกันด้วยนะคะ แล้วเราก็ใช้อายไลเนอร์ค่ะ เติมขนตาล่างหน่อยนะคะ เพราะว่ากุ๊กเป็นขนตาน้อย ต่อมาปัดแก้มจ้า ต่อมานะคะ ลงแป้งเลยค่ะ เซตให้ทุกอย่างเข้าที่นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ contour หน้าด้วยค่ะ หน้าเราจะได้ไม่บานจนเกินไปนะคะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมดั้งนะจ๊ะ แล้วก็ไฮไลท์ค่ะ วันนี้ใช้สีชมพูนะคะ ปัดตรงหน้าแก้มนะ แล้วก็เติม glitter หน่อยค่ะ ตรงตานะคะ อย่าลืมข้างล่างนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของเราคือทาลิป เป็นอาหมวยปากแดง ใช้มือนะคะ เกลี่ยให้ขอบปากเบลอเลยนะคะ และต่อด้วยอีกสีหนึ่งค่ะ ทาเฉพาะข้างในนะคะ และไปทำผมกันเลย ค่ะ นี่ก็เป็นลุคง่ายๆนะคะ แต่งง่ายๆค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย